เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่ในช่อง Leo Top Gamer ครับวันนี้ครับก็มีโค้ดนะครับอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะมีอยู่สองโค้ดนะครับหนึ่งเป็นโค้ดท่าทางสองเป็นโค้ด skin ปืนนะครับโค้ดท่าทางครับจะมีขายในร้านค้าครับแต่ว่าตอนนี้จะได้ไปฟรีๆเลยนะครับถ้าใครอยากได้นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ Subscriber ไวๆนะครับแล้วก็จะเริ่มแจกกันเลยนะครับ อ่าท่าทางเขาจะเป็นท่าทางตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นท่าทางที่ผมมีแล้วนะครับอ่าตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีท่าทางนี้นะครับก็คอมเมนต์ ยู ดี Facebook กดไลค์กดแชร์คลิปนี้มาเลยนะครับจะแจกฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วน skin ปืนนะครับก็จะเป็นทางด้านของตัวตัวไหนวะ จำมันไม่ได้นะ แต่ว่าผมจำได้ว่าก็มีแล้วเป็น ยู เอ็ม พี อ่ะเกชานะครับ ยู เอ็ม พี ตัวนี้ซึ่งผมมีแล้วในนี้นะครับมันจะเป็นกล่อง U อ่าเป็น ยู เอ็ม พี ถาวรนะครับไม่ใช่กล่องสุ่มแบบนี้นะนะครับในนี้ก็เอ็นก็ติดตัวนี้ลั่นสองเอ้ยไม่ต้องไปสนใจไม่ได้แจกนะครับตัวนี้มันไม่มีนะครับก็จะเป็นตัวนี้เคยบอก damage หนึ่งอัตราในการยิงสองลบแม่นยำนะครับถ้าใครอยากได้ก็กติกาคอมเมนต์ ยู ดี Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคลิปนี้กันเลยครับวันนี้นะครับใน Lucky Royale ก็มีอัปเดตมาด้วยนะครับเป็นทางด้านของหมัดอ่าไซตามะ แล้วก็มีท่าทางใหม่นะครับโอ้โหมาปั้งแบบนี้เลยโอ้โหแต่ว่าผม ว่าจะอัดรีวิวอยู่นะครับแต่ว่าสุ่มไปแล้วห้ารอบนะครับลืมว่าไม่ได้กดอัดนะครับเออ เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ จะมารีวิวให้อีกนะครับ ถ้ามีเพชรนะครับก็เหลืออีกกี่วันวะอีกสิบสี่วันก็เยอะนะครับเยอะอยู่ งั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย